สวัสดีครับ Somchai1962 ครับผม เราจะอยู่ในเกม Minecraft เดี๋ยววันคลิปนี้เราจะมาทอด วัวนะฮะ โอ้โห ทอดวัวกันดีกว่าครับผมว่า มัน จะเป็นวัวทอดหรือไม่นะฮะ อันนี้มีน้ำจิ้มไก่ตาพ่อประนอม เขามีแต่แม่ประนอมครับผม คือ คลิปที่แล้วเนี่ย EP ที่เราทอดแตงโมไปมันก็ได้ฟักทองมานะฮะ เป็นอะไรที่เรื่องเศร้าจริงๆครับผม เสียดายแตงโมเหลือเกินไม่เป็นไรครับ อันนี้ขอไม่พลาดแล้วกันเนาะ โอเคอันนี้ไม่ต้องพูดแล้วผมเดี๋ยวมันจะบาปอีกครับผม โอ้ยอย่าให้เกิดขึ้นอีกเลยครับผมโอเคทอดดีกว่า ตัวดี5ตัวไหม จัดไป มีลูกหัวด้วย ลูกหัวก็ต้องโดนครับผม โอเค ตัวเนี่ย5ตัวโอเค ตัวโตอีก4ตัวแล้วก็ตัวเล็กอีก1ตัวครับผม ดูสิมันจะกลายเป็น วัวทอดหรือไม่ แล้วก็ต้องทิ้งไปประมาณสักไม่เกิน5นาทีมันก็จะกลายเป็นวัวทอดครับผม โอเคครับเดี๋ยวกลับมาครับผม โอเคครับมันเวลาผ่านไปนานมากเลยนะฮะ โอ้ มาดูซิว่ามันจะได้เป็นหมูย่างหรือเปล่าครับผมวัวทอด จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครับผม จะวัวย่างหรือวัวทอด ดูสิ ได้วัวทอดแน่ <laughs> คริปเปอร์ โอ้โห นี่วัว5ตัวนะเนี่ย แล้วมันกลายเป็น creeper เฉยเลย อะไรวะ โห โอ้ตายกู creeper ทอดไปแล้วอ่ะ ฆ่ามันแป๊บ ตาย หมดสภาพ โอ้ตาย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  ไม่เหลือเลยครับผม โอ้ โถ่เอ้ย